อ้อมลูกค้ามาจากไหนนะ
มหาสารคามเจ้าค่ะ
นี่มาจากมหาสารคามเลยเหรอ
ใช่ครับ
ลูกค้าของนำเข้านะ ไม่ว่าจะเป็นขนมนำเข้าญี่ปุ่นนะมาเลนะ ไม่ต้องมาซื้อถึงกรุงเทพนะ มหาสารคามมีจ้ะ
ร้านเก่ากึก
ร้านเก๋ากึกมหาสารคามเขามีนะพวกสินค้านำเข้าพี่ขายคุณแม่ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ
สิบปีแล้วครับ
คุณแม่ขายของนำเข้ามาสิบปีแล้ว
โอ
โอ้
้
ย
เก๋ากึกจริง
เก๋ากึกจริงๆ ลูกค้าที่อยู่มหาสารคาม ไปซื้อกับคุณแม่ได้นะ ร้านเก๋ากึกนะ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงน่ะไปได้เลยของนำเข้า คุณแม่แกมีคุณแม่แกทันสมัยอยู่เด้อขายของนำเข้าเด้อ
เก่ากึกแอดมหาสารคาม แถวธกสครับ
เออ แถวทกสมหาสารคามให้คุณแม่ไปนะ ไปดูได้เลยร้านเก๋ากึกคุณแม่เดินทางมากี่กิโลจ้าวันนี้สี่ร้อยกว่าไปกลับ 1,000 โลนะจ๊ะสาวจ๋าคุณแม่มาน่ะโอ้ยร้านเก๋ากึกมหาสารคามไปกันไปจ้า
ๆ อือหื อ ไปจ้ะ
แม่มาไกลเงินทองไม่มีให้ให้เงาะไปลังหนึ่ง
โอ้โห
เป็นไงคะไม่มีอะไรให้ให้เงาะคุณแม่เอาเงาะนะจริงๆนะอย่ากินเยอะนะเบาหวานขึ้นนะกินวันละหนึ่งพอนะกินวันละหนึ่งนะคุณแม่นะ
ครับ
หนึ่งกระป๋องไอ้ค่าน้ำมันเท่าไหร่คุ้มค่าเงาะไหมไม่คุ้มหรอกมหาสารคามจ้า มหาสารคามบุกแล้วจ้าบุกแล้วจ้าวันนี้จ้ามหาสารคามบุกจ้า